ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกองกับช่องกินกับกี้นะฮะก็จะเป็นช่องรายการที่กินอาหารได้อร่อยอร่อยมากนะฮะช่องนี้นี่แสน subscribe แล้วนะกำลังไปถึง 200,000 subscribe นะครับเขาให้เกียรติเรียกลุงม้ามารับเชิญนะฮะเดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับไปเลย อันนี้นะฮะเรามาอยู่ในสตูของคุณกี้แล้วนะฮะคุณกี้ทักทายนิดนึงฮะ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินอะไรกัน เดี๋ยวตามดูในช่องของลุงม้าได้ แล้วก็ไปตามต่อในช่องของกินกับกี้ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้ใครจะออนก่อนใคร
เรื่องความสนุกในการรับประทานนะฮะรบกวนไปติดตามที่ช่องกินกับกี้นะฮะแต่ว่าวันนี้ลุงม้าจะมาพูดในลักษณะการทำงานของช่องกินกับกี้ให้ฟังนะฮะหลักๆเนี่ยน้องกี้เนี่ยก็คือจะทำงานคนเดียวแล้วจะมีแขกรับเชิญมาบ้างในบางเวลานะฮะหลักๆเนี่ยเขาจะมีกล้อง1ตัวนะแล้วก็จะมีไฟด้านหน้าเนี่ย2ตัวเป็น main light กับ fill light นะฮะแล้วก็จะมีไฟด้านหลังที่ยิงเข้า background เนี่ยเป็นฉากหลังอีก1ดวงนะฮะโดยที่เขาจะมีกล้องหลัก1ตัวแล้วก็เป็นกล้อง insert อีก1ตัวนะฮะโดยมาถึงเนี่ยเขาจะถ่ายเพื่อเข้ารายการก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไปถ่ายตอนที่ทำอาหารแล้วก็จะมีการถ่าย close up มีการถ่าย insert มุมต่างๆเพื่อเข้ามาตัดสลับในการทำวิดีโอนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ก็คือจะมีการถ่าย close up ตอนที่เราทำกับข้าวด้วยนะฮะก่อนที่จะมีการกินให้ดูนะฮะ
เฮ้ยเราอยากให้แบบว่าได้เห็นอีกมิติหนึ่งของการกินเนาะก็คือเรากินกันแบบว่าที่เหมือนคนอื่นปกติเขากินกัน
บ้าปกติช่องนี้ก็กินปกตินี่
<laughs> ไม่แต่ว่าเราจะทำกันเยอะๆไงแต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็จะทำแต่พอดีพอทานอะไรเงี้ย
อ๋อ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักช่องกินกับกี้นะครับช่องนี้จะเป็นลักษณะว่ามาแนะนำว่าวันนี้จะกินอะไรแล้วก็มีการทำอาหารให้ดูแต่แบบไม่ได้ละเอียดมากนะเป็นเบื้องต้นแล้วก็จะมีการชวนคุยกินไปพูดไปนะรับรองว่าดูช่องนี้ไม่เหงาแน่ๆนะครับ entertain สุดๆหลังจากที่เมื่อกี้เราไปทำกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมีการมาเซตฉากนะก็คือจะต้องหาอุปกรณ์ต่างๆเอามาหนุนในฉากให้มันดูยกสูงขึ้นมาทำให้มุมภาพเนี่ยอาหารมันดูใหญ่โตน่ารับประทานมากขึ้นนะของที่เขาจะใช้หนุนเนี่ยน้องก็บอกว่ามีอะไรในบ้านเนี่ยก็ใช้หนุนไปแหละเขาแบบไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรพิเศษนะแบบทำง่ายๆหลังจากเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกล้องหลักตัวหนึ่งตัวขวามือนะฮะอย่างที่เห็นแล้วก็จะมีตัวซ้ายอีกตัวหนึ่งเป็นตัว insert นะจะเป็นตัวที่คอยถ่ายซูมตัวอาหารต่างๆนะน้องเขาก็จะเริ่มรับประทานแล้วก็ชวนเราคุยไปเรื่อยๆสมมุติว่าถ้าใครเหงาๆเปิดช่องนี้ก็เหมือนมีเพื่อนชวนคุยตลอดเวลานะครับ
มาครับทุกคนเราไปทำกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะ
อ่ะใช่
สำหรับกี้อ่ะถือว่าเป็นความรู้ใหม่บางอย่างเพราะว่าเป็นอาหารพวกอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าไม่ค่อยถนัดถ้าเป็นกี้นะทำอย่างนี้รู้ป่ะ
อืม ฮะ
ก็เอาไปหมัก <laughs> หมักซอสซีอิ๊วเขียวฝาเขียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้นะ <laughs> ทุกคนก่อนที่จะไปชิ้นอื่น ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเขามันจะสุกไปมากเนาะ
อืม
ขอกินชิ้นนี้ก่อนทุกคนติดมันแบบนี้กี้ชอบมาก
คือถ้าใครชอบกินแบบ
ลุงมาไม่ต้องกินนะเนี้ยลุงมาอ้วนแล้ว
ถ้าชอบกินแบบติดมันนะ striploin เนี่ยจะเป็นแบบชอบมันจะมีแบบส่วนมันก้อนโตอยู่จะอร่อย
อ่า
เป็นไงดีไหม
อืม
เพลิน ที่สุดแต่
เขาว่าทุกอย่างที่เอามากินในที่นี่คือผ่านการคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยมันอร่อยนะครับเพราะว่า
แน่นอน ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าซื้อนะก็คือทดลองมาแล้วกินมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันดีแต่ว่าถ้าสปอนเซอร์เข้านี่เดี๋ยวพูดชื่อให้พูดแบบ
ใช่แล้ว
product line ให้หมดเรียบร้อยเลยนะเข้าได้นะเข้าได้
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
เออ
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างที่เอามากินอ่ะถ้าไม่อร่อยถึงแม้สปอนเซอร์อ่ะกี้เคยปฏิเสธนะ
อ่ะ
บอกว่าขออนุญาตนะครับที่จะไม่ได้แบบว่าเอาออกนะไม่ก็คือไม่รับเงินเลยคือแบบมันทานไม่ได้ก็คือ
ไม่เอาลง
ก็ไม่อยากที่จะเอามากินกันนะทุกคนจริงๆนะ
คือที่เอาออกเนี่ยคือชัวร์แล้วว่า
ก็คือทานได้แบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะเรากินแล้วอร่อย
ผ่านคิวกี้แล้ว
ใช่แต่คนอื่นเนี่ยก็คือพวกนี้การกินเนาะมันเป็นรสนิยมถูกไหมดังนั้นมันก็คือแล้วแต่คนว่าจะชอบไม่ชอบแต่โดยส่วนตัวที่เราเอามาลงน่ะคือเฮ้ยมันกินแล้วมันอร่อยเลยแหละ
ใช่ อ่า ใช่ อ่า
นะไป
ไม่คือประเด็นคือมาถึงก็จะ
แล้ว sizing เป็นไง หมด
ไม่ทำอะไรเลยทักทายเพื่อน
อ๋อ โอ้ยสวัสดีค่ะ อันนี้เรามาบุกกองกินกับกี้นะคะ ซึ่งเราติดตามมาตลอด แล้วก็แบบเฮ้ยมาเห็นถึงความตั้งใจของเขา อุปกรณ์เยอะมากนะ เห็นแค่เล็กๆ นี่คือจริงๆ แล้วแบบโห full option อะ
นะนะครับ
เออลึกๆคืออยากมาเอาน้ำจิ้มที่เขาชอบจิ้มให้ดู
แต่วันนี้ไม่ม
นี่ไม่มี เพราะว่าของเด็ดๆยังไม่อยู่
ี ใช
ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่างเนื้อให้กินเดี๋ยวย่างเนื้อให้กิน
่ โอเคไป
อ่ะ ลาช่องเราด้วย
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามลุงมาหาเรื่องนะคะ ใน YouTube นะคะ แล้วก็มีเพจ Facebook นะคะ ชื่อลุงมาหาเรื่องเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะอัพน้อยกว่าใน YouTube นะคะ
แต่ต้องไปดูช่องกินกับกี้เพราะอะไรครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กิ
กับกี้ เย
น
้
งานของคุณกี้ยังไม่จบนะฮะ ยังต้องเก็บกวาดล้างทำความสะอาดนะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ